Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนเอาโปรโมชั่นของเครือข่าย ais สำหรับซิมเก่าเบอร์เดิมนะคะ เอามาฝากทุกคนนะคะ แต่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าสมัครได้เป็นบางเบอร์ บางซิมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทุกเบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าดราม่านะคะ และทุกแพ็กเกจก็มีวันหมดอายุด้วยนะคะ ในราคาเพียงเดือนละ หกสิบถึงเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ ais ซิมเก่าที่บางเบอร์สมัครได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ มากับความเร็วเน็ต หนึ่ง เมกะบิต และ สอง เมกะบิตนะคะ ได้ทั้ง Wi-Fi ais ฟรี ได้ทั้งโทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะมีการต่ออายุให้อัตโนมัติด้วยนะคะ นาน สิบสอง เดือนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ แพ็กเกจแรกนะคะ เน็ตความเร็วเน็ตความเร็วเน็ต หนึ่ง เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ได้ Wi-Fi ฟรีนะคะสำหรับแพ็กเกจนี้ไม่มีโทรฟรีให้นะคะ แพ็กเกจความเร็ว หนึ่ง เมกะบิต ราคาเพียงเดือนละ หกสิบ บาทนะคะ ราคารวมภาษีแล้วนะคะ สมัครได้ก็คือรหัสดอกจัน เจ็ดแปดแปด ดอกจัน ห้าห้าเจ็ดแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ ถ้าคุณสมัครได้มันจะต่ออายุให้อัตโนมัติเลยนะคะ นาน สิบสอง เดือน แล้วก็จะมีการหักค่าบริการทุก สามสิบ วันนะคะ ราคารวมภาษีแล้วนะคะ หกสิบ บาทเองนะคะ ถูกมากเลยนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง เน็ตความเร็ว สอง เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด ได้ Wi-Fi ais ฟรี แล้วก็ได้โทรฟรีด้วย ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ สูงสุดนานครั้งละ สิบห้า นาที ส่วนเกิน โทรเกินจะเป็นนาทีละ หนึ่ง บาทนะคะ ก็อย่าโทรเกิน สิบห้า นาทีแล้วกันนะคะ ครบ สิบสาม สิบสี่ นาทีก็วางสายก่อนแล้วค่อยกดโทรใหม่นะคะ ราคา เก้าสิบ บาทนี้รวมภาษีแล้วนะคะ สามารถสมัครได้โดยกดรหัสดอกจัน เจ็ดแปดแปด ดอกจัน ห้าห้าหนึ่งเจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ แพ็กเกจนี้ก็ต่ออายุให้อัตโนมัติเหมือนกันนาน สิบสอง เดือนนะคะ ใครที่สามารถ ใครที่ไม่สามารถสมัครได้นะคะ เวลาเรากดรหัสเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจ คุณไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการ กรุณาเลือกแพ็กเกจอื่น อันนี้คือสมัครไม่ได้นะคะ แต่ถ้าซิมใครเบอร์ใครที่สมัครได้ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าคุณสามารถเริ่มใช้เหมาเหมาเดือนละ เก้าสิบ บาท รวมภาษี เน็ตไม่จำกัด สอง เมกะบิต พร้อมโทรฟรี อะไรประมาณนี้ อันนี้คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องกดรหัสเข้าไปดูก่อนนะคะว่าสมัครได้หรือไม่ได้นะคะ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ แพ็กเกจเนี้ยมีวันหมดอายุนะคะ เน้นย้ำเสมอเลย แล้วก็สมัครได้บางเบอร์หรือบางซิมเท่านั้นนะคะ ใครที่สมัครได้ก็ยินดีด้วย ใครที่สมัครไม่ได้ก็แล้วไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ